สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ออนยังตอบคอมเมนต์ ได้ไม่หมดเลยนะคะ พอดีไฟไหม้เนี่ยภูเขา ตรงที่ออนทำคลิปตอนเช้าๆค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ตรงพระอาทิตย์ขึ้นเลย ค่ะ เมื่อเช้าเขาก็มีควันมาจากจากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาเขาข้ามมาทางนี้ เอ่อตรงนี้เป็นบริเวณร้านค้าออนค่ะหลังร้านหลังร้านนะ ส่วนบ้าน ตรงบ้านไม่ไม่ตรงบ้านไม่ได้มีไฟค่ะ อันนี้เป็นหลังร้านก็เลย มาดูไฟอยู่ไม่ไว้ใจค่ะคอยเอาน้ำมา ใส่ชายๆไว้ค่ะ นี่เขาไหม้ขึ้นภูเขาไป ขึ้นไปเรื่อยๆ เขาไหม้ไล่ๆไปเรื่อยๆอะค่ะค่ะ นู่นขึ้นไปเรื่อยนู่นละค่ะค่ะ ไหม้จากทางนู้นมา ตั้งแต่เช้าอะค่ะ ก็เลย ไม่ค่อยได้ตอบคลิปไม่ได้อะไรเลยนะคะค่ะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะค่ะพอดีออนไม่ว่างจริงๆค่ะ หลายอย่างเลยแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงออนนะคะ เอ่อ ออนมาเอาน้ำกันไว้แล้วค่ะ ก็น่ากลัวอยู่นะ ค่ะ ต้องขอบคุณ เพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้ออนที่ คอมเมนต์มาที่เข้ามาชมคลิป ถือเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ ขอทุกสิ่งที่ดีๆ อยู่เคียงคู่พวกเรานะคะ ค่ะขอให้มีความสุขนะคะค่ะก็ ตรงนี้เป็นบริเวณหลังร้านออนค่ะ เนี่ยภูเขาลูกนี้ค่ะ ร้านออนอยู่อยู่ริมถนนนู้นนะคะค่ะเป็นร้านค้านะคะ ขายของ ค่ะ ตรงนู้นเลยค่ะนะคะก็มองไม่เห็นเนาะ ค่ะส่วนบ้านอยู่เถิบไปอีกค่ะก็มีแต่ภูเขาทางนั้นค่ะแถวนี้นะคะ มาซื้อเมื่อปีห้าเก้า อยาก อยากจะอยู่ใกล้ภูเขา ก็เลยมาซื้อตรงนี้ค่ะ นี่มาทำร้านค้าค้าขายข้างถนน ก็มีภูเขาข้างหลังเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นร้านค้านะคะถ้ามาเมืองกาญจน์ก็มาแวะร้านไฮโซริมทางได้นะคะ ค่ะ ออน เปิด อยู่ร้านนี้แหละค่ะทุกวันนะคะตรงร้านก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ มีวัดดังสามวัดเลยร้านไปเนี่ยค่ะก็ เพลิดเพลินดีอะนะคะ วันวันหนึ่งก็ไม่ได้มีเวลาหยุดเลย เดี๋ยว พรุ่งนี้จะถ่ายร่องรอยของไฟไหม้ให้ดูนะคะวันนี้มันถ่ายมองไม่เห็นนะคะอยู่นู้นสูงขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยนู่นแล้วค่ะค่ะ โอเคนะคะ